จ้ะพี่น้องจ๋า น่ากินบ่จ้าแกงปลาเข็งแม่ไข่จ้ะ แกงปลาเข็งแม่ไข่ใส่หน่อไม้ดองเนาะจ้ะเนาะไข่เต็มท้องเด้บ่เชื่อแพรวาสิเอาให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า จะเอาให้ดูนะคะว่าไข่หรือไม่ไข่จ้ะ นี่จ้ะ จะเอาให้ดูเลยจ้านี่ไงเหลืองอุ้ยหุยเลยจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึง ฮ้อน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  ฮ้อนได้พี่น้องจ๋าแป๊บนึงนะคะ นี่ ตัวใหญ่ๆไข่ไข่เต็มท้องเลยจ้ะนี่เห็นบ่พี่น้องจ๋า แกงปลาเข็งแม่ไข่จ้ะนี่ ไข่เหลืองเออเฮอเลยจ้ะนี่ จ้ะ แกงปลาเข็งแม่ไข่เฮาก็ได้เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้าแกงปลาเข็งแม่ไข่เฮาจะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า ดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนมาของสบอนนะจ้ะเด้อ มื้อนี้แพรวาจะแกงไอ้ หน่อไม้ส้มใส่ ปลา ปลาหมอแม่ไข่ตัวบักใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ๋า แกงใส่หยังเนาะจ้ะเนาะแพรวาก็สิแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้ะหน่อไม้ส้มต้มอยู่จ้ะ ต้มไปแล้วก็มีพริกแกงที่ตำมาเองเนาะจ้ะเนาะมีข่าตะไคร้เออมีมีข่าตะไคร้ แล้วก็หอมจ้ะแล้วก็มี อันนี้ใบนางดักจ้ะปลาร้าของแม่จ้ะของแม่ของแม่แม่แม่ติ๋ว ผงชูรสจ้ะรสดีจ้ะมีแต่ว่าสิได้ใส่บ่เท่านั้นนะจ้ะเนาะเดี๋ยวแพรวาจะไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้าอันหม้อเดือดเลยเด้อจ้ะเด้อ ว่าจะเอาพริกแกงลงจ้ะจะเอาพริกที่เฮาตำมันจะเนาะลงจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้าแป๊บนึงนะคะ เอาพริกลงจ้ะพี่น้องจ้ะควนห่วยๆอยู่ เอาพริกแกงลงนะจ้ะเนาะ มันลงได้ดอกจ้ะญาติมันญาติมันเผ็ดจะเอาเครื่องลงก่อน เอาอันนี้ลงจ้ะเพราะว่าอันหน่อไม้ต้มหน่อไม้อยู่จ้ะ แต่คือว่าจะเอาปลาลงเลยนะจ๊ะเนาะเพราะหม้อมันเดือดอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะแล้วปลาลงมาจ้ะ เปิดไปค่ะเอาปลาลงก่อน ปลากับปลาหมอแม่ไข่เด้อเสือไปเด้อหยาดมันดีคนเด้อ คนเนี้ยไปหยาดมันดีเสือไปเองนั่นแหละจ้ะ ปลาหมอแม่ไข่จ้ะหนึ่งกิโลจ้ะ มันจะตัวมันใหญ่ๆเด้ ก็จะปลาหมอปิดแต่ก็จังอันแค่นึงเนาะจ้ะ แกงปลาหมอแม่ไข่จ้ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเขาตกเข้าไปพี่น้องจ๋า ต้มแซ่นแกงแซ่นหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มจ้ะเอาเดี๋ยวปิดฝาไปก่อนจ้ะเดี๋ยวมาปรุงน้ำกันจ้ะ เปิดฝาหม้อเด้อเปิดฝาหม้อขึ้นจ้ะ บุ๊บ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 เดี๋ยวถือให้แมว ไปสิปรุงนะ เอออะไรของมัน
หอม
ให้เปิดไฟลงก่อน เปิดไฟลงก่อนไฟลงก่อน
หอมมากๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า
บอกแล้วเปิดฝาไว้หน่อย เดี๋ยวแค่ว่า เดี๋ยวอันเห็ดลงจ้ะพี่น้องจ๋า เห็ดนางฟ้าพี่จุกให้จ้ะ เห็ดนางฟ้าลงเลยนะคะยังพันปรุงจะเอาเห็ดลงจ้ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ที่อยากนะได้ใส่เห็ดไปน้ำซะ หน่อยนึงเดี๋ยวปิดไว้ก่อนบ่ทันคนเนาะพี่น้องเนาะเพอเปล่าให้สุกจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงจ้าเปิด เปิดโป๊ะอะ ว่าสิปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อ จะปรุงแล้วนะคะ มาจิ้มก่อน จะปรุงแล้วนะคะจะปรุงแล้วค่ะ ใส่อะไรลงไปบ้างนะคะเราจะใส่ ปลาร้าแม่ติ๋วนะคะปลาร้าคุณแม่ค่ะ คุณแม่ที่รักของแพรวา ใส่ เห็นหน่วยสมก็ใส่ปลาแดกปกติเด้อแต่คนนะพี่น้องเด้อ ใส่มากก็ใส่ใส่บ่มากก็บ่ใส่จ้ะ ผงชูรสนะคะผงชูรสไปหนึ่งช้อนน้อย สองช้อนพอพอเบาๆ ซีมไปก่อน ปรุงไปก่อนเดี๋ยวจังซีมเดี๋ยวพี่น้องจ๋ามันสุกจังซีมไหมจ้ะเนาะ บ่ใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะน้ำเผ็ดออกเรียบร้อยแล้วนะ อันรสดีสิบ่ทันใส่จ้ะเพราะว่าถ้าซีมมันก่อนนะเพราะว่าอันหน่อไม้มันก็เข้มอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มาปิดฝาไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า แค่ว่าเปิดฝาจ้ะ เอาคนมาเอาหอมให้แม่ไว้หอมกับใบอันนั้นน่ะใบมังลักจักหน่อย มาใส่จักหน่อยพอซิมได้นั่นน่ะ อืมหอมมาจักหน่อย ใบมังลักออกมาจักหน่อยใส่ห้วยพอให้เจ้าซิมนี่น่ะ โอ้โอ้ห่วยๆเด้อ ไปเอาช้อนมาซิมมันเป็นจังไดรสชาติจังไดล่ะ ซิมเบิ่ง เป็นจังไดแล้วมันจืดมันจางก็บอกมาโอ้สอนก็ได้ ถ้ามันจืดมันจางก็บอกข้อยสิได้เอาของใส่อีกเพราะรสดีบ่ทันได้ใส่ เผ็ดไหมได้ไง
เพื่อให้สู้
มันเป็นจั่งใดบัดนี้
ว่ามันติดเลย เวลากินเค็มมันใส่ลงสี
รสดีใส่จักหน่อยถือถือถือกล่องนี่ เดี๋ยวถือตัวมันยังอยู่ ใส่รสดีจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋าใส่ลงไปเลย น้ำมันหน่อยไปบ่ เนาะ เติมน้ำจักหน่อยก่อนพี่น้องจ๋า คือว่าน้ำน้อยๆจังได ใส่หน่อยใส่หน่อยมันเดือดมัน มันเผ็ดบ่หรือจังได
บ่จ้ะ
ปลาเด้อสุดก่อน คนก็คนบ่ถนัดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่กล้าคนแห้งย่านปลามันอันนั้น ย่านปลามันเด็ก สิได้แดงคนสิได้แดง แกงปลาเข็งแม่ไข่ปลาหมอ ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อยจ้ะมันจืดพี่น้องจ้ะ ก็อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านมาเบิ่งกันเทื่อนึงจ้ะพี่น้องจ๋า พอพี่น้องจ๋า ตึงเอา ผลใส่ซุปก็ได้ เอาหอมใส่ก็อันนั้นใส่ได้เด้อหอมเข้าไปนั่งดักใส่ ยุบลงนี่เด้อเขา ยุบใส่ งานอีก มาจมมา มาซีใหม่ดูเป็นยังไง แซ่บเลยเนาะ เร็ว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  เอา จ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็เอาคันแซ่บไปสองเบิ้ลสองพี่น้องคันบ่แซ่บนี่เที่ยเดียวซิมเบิ่งโลด แต่พี่น้องจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแต่จะเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า